สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็ตอนเช้าๆนะครับ ก็จะมาอัปเดตดอกไม้นะครับ เมื่อคืนก็มีคนนะครับ ทั้งไลน์ทั้งโทรนะครับ มาหลายคนนะครับ อยากได้ดอกไม้นะครับ ไอ้ผมก็ ตอนแรกก็กะว่ายังจะไม่ขายนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ นี่ครับ มันกำลังบานนะครับ กำลังตุ่มๆแบบนี้นะครับ แต่คราวนี้อ่ะในเมื่อ เอฟ ซี นะครับ อยากได้นะครับ อ่ะนี่นะครับ มันมันตุ่มหมดทุกตัวเลยนะครับ เนี่ย มันกำลังจะบานนะครับ กำลังจะบานนะครับ ดอกสีเหลืองเป็นแบบไหนนะครับ โกลเด้นชิคาด้า มันเป็นแบบนี้นะครับ นะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อคืนฝนตกใส่หนักนะครับ เนี่ย ช้ำบางดอกก็ช้ำก็มีนะครับ ต้นนี้แต่ว่าต้นที่มีดอกบานๆนี่ผมจะไม่ขายนะครับ เพราะว่าต้นมันยัง อ่า ยังรักษาตัวอยู่นะครับ เนี่ย เป็นรอยด่างๆเห็นไหมครับ ผิวไม่ค่อยสวยว่างั้นเถอะนะครับ อ่า มันผมจะไม่ขาย แต่ถ้าใครจะซื้อ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผิวมันไม่ค่อยสวยนะครับ นะ แต่ต้นอื่นนะครับ ผิวสวยหมดนะครับ นะฮะ ดูจากโขดดูจากรากนะครับ นะฮะ อ่า นี่ครับ สีเหลือง โกลเด้นชิกาน่านะครับผม <laughs> นะ เนี่ยกำลังจะบานหมดเลยครับ ดอก ดอกแต่ละดอกนะครับกำลังจะบานหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า สังเกตนะครับ ดอกกำลังจะออกนะครับ อ่า ไปเลี้ยงอีกสักหน่อยก็ดอกบานเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นะ ก็มีอยู่ทั้งหมดที่จะนำ อ่า มาเสนอให้เพื่อนๆวันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสีเหลืองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระถางนะครับ กระถางนี้ไม่นับนะครับ เพราะว่า อ่า ผิว อ่า มันแตกนะครับ แล้วก็ไม่สวยนะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอยู่กับเพื่อนๆ แล้วมันจะมีปัญหานะครับ ฮะ เดี๋ยวมันจะเพื่อนๆจะว่าเอาได้นะครับ ฮะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระถางนะครับ สีเหลืองนี่หกกระถางนะครับ อ่า ส่วนกระถางใหญ่เขาเอาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนๆสมาชิก ที่ ได้ อ่า จองไว้แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการขายไปแล้วสีเหลืองนะครับ กับดอกตัวนี้นะครับ นะต้นนี้โขดใหญ่มากนะครับ สังเกตนะครับ คนละไซส์เลยนะครับ นะฮะ ดูนะฮะ ต้นนี้นะครับ อูมขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ โขดใหญ่มากนะครับ นะฮะ ดอกก็สวยนะครับ แล้วกิ่งก้านสาขาเขาโอ้โห ใหญ่ยาวนะครับ นะฮะ ต้นนี้สามารถเอาไปต่อยอดนั่งแท่นได้ได้อีกเยอะนะครับ ต้นนี้นะครับ นะฮะ ผมขายไปแล้วนะครับ นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางไลน์นะครับ เพราะว่า ทางไลน์จะสะดวกกว่าเพื่อนนะครับ สะดวกกว่า แล้วก็ส่งรูปให้ดูได้เร็วรวดเร็วกว่านะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ ไอ้เด็กนี่ดอกก็นี่ดอกนี้ก็สวยนะครับ สีชมพู นะครับ จะถามชื่อนะครับเพราะว่าชื่อแต่ละชื่อเนี่ยมันสับสนนะครับมันไปมันไปอยู่ที่ไหนมันก็ตั้งชื่อของมันไปหมดนะครับฮะไอผมก็สับสนนะครับบางครั้งบางครั้งผมก็ไม่ค่อยจำครับเอาเอาเป็นว่าสวยนะครับเพื่อนเพื่อนว่าสวยเพื่อนก็ชอบก็นะครับก็ทักทักเข้ามานะครับทางไลน์นะครับทางไลน์หรือจะโทรเข้ามาติดต่อก็ได้นะครับ นะฮะ อ่าสีชมพูอ่ากลีบ สีอ่ากลีบสีชมพูนะครับข้างในเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ข้างนอกข้างนอกนะสีชมพูอ่อนนะครับแต่ข้างในเป็นสีสีชมพูเข้มนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ชมพูดอกซ้อนนะครับนี่โอ้โหดอกซ้อนนี่ลำบากมากเวลาเจอฝนนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะ แบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ดอกซ้อนแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าถ้าเขาไม่เจอฝนเนี่ยเขาจะ สวยอยู่นะครับนะเมื่อคืนเจอฝนนะครับแต่ก็มีดอกตูมเยอะแยะนะครับที่กำลังจะออกนะครับ เนี่ยนะครับ ก็โขดก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนู้นนะครับกระถางแปดนิ้วนะครับ นะครับ แล้วก็อ่ะแดงกลีบซ้อน นี่แดงกลีบซ้อนนะครับ นี่ แดงกลีบซ้อนแล้วที่กำลังจะออกดอกก็เต็มนะครับนะฮะเวลาเลือกซื้อต้นไม้นะครับเพื่อนอย่าเลือกแต่ดอกบาน นะครับอย่าเลือกแต่ดอกบานนะครับให้เลือกดอกตูมๆเข้าไว้ครับ นะเนี่ยดอกที่กำลังตูมนะครับ ให้ให้มีดอกตูมเยอะๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วครับ มันจะทยอยออกนะครับมันจะทยอยบานนะครับแล้วอยู่กับเราได้นานนะครับแต่ถ้าซื้อแต่ดอกบานนะครับไม่มีดอกตูมเลยนะครับแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็โรยนะครับพอดอกตูมหมดแล้วแสดงว่าไม่มันหมดมันหมดชุดของมันแล้วมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับเพื่อนนะครับนี่คืออ่าลักษณะการเลือกซื้อต้นไม้นะครับ นะแล้วก็มีดอกนี่สีนี้นะครับ อ่า นี่ดอกสีลายๆแบบนี้นะครับดอกตูมก็เยอะนะครับเนี่ย ดอกตูมที่กำลังจะออกใหม่นะครับนี่ เนี่ยดอกตูมนะครับตูมนะครับ เนี่ย ลายๆแบบนี้ติดต่อทางไลน์มาดีกว่านะครับนะติดต่อทางไลน์มาดีกว่า นะมันจะได้ส่งรูปให้ดูว่าเออต้องการต้นไหนต้นไหนนะครับ ไอ้ต้นนี้ <laughs> เหลืออยู่ดอกเดียว ไม่ใช่เหลืออยู่ดอกเดียวแต่ดอกตูมมันกำลังจะออกเยอะแยะนะครับนี่ไอ้กิ่งเนี่ยคือผม ตัด ตัดออกนะครับตัดออกคือ เดี๋ยวมันให้มันแตกใหม่นะครับให้มันแตกใหม่มันแตกยอดใหม่แล้วมันก็จะออกดอกใหม่นะครับ นะเนี่ยดอกตูมก็เยอะแยะนะครับ ดอกสีนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ดอกสีชมพูเนี่ยนะครับมันจะ มันจะ เด่นกว่าเพื่อนเวลาอยู่ไกลๆนะครับนะกับดอกสีขาวสีแดงสีแดงก็จะพื้นๆไปนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับเนี่ยตอใหญ่ๆโขดใหญ่ๆนะครับ แดงผมยัง ไปไม่เยอะนะครับแดงผมนะมีหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แต่แดงอุดมทรัพย์เนี่ยข้อดีของมันนะครับเพื่อนๆนะอันไหนแดงอุดมทรัพย์ อันนี้หรือเปล่านี่ แดงแบบนี้ป่ะนะครับแดงอุดมทรัพย์ข้อดีของมันนะครับบานเร็วนะครับบานเร็วแล้วก็ช่อดอกนะครับ เยอะนะครับเนี่ยเวลาแดงออกแดงมาเนี่ยละเลือเลยนะครับเนี่ยสวยนะครับ นะแดงอุดมทรัพย์นะครับผมเนี่ย นะครับ ออกดอกเก่งนะครับออกดอกออกดอกเร็วแล้วก็บานเร็วนะครับไม่เหมือนกับดอกตูมนะครับดอกตูมนี่ อ่ามันเวลาใช้เวลาบานช้าเพราะว่ามันหลายกลีบเนาะเนี่ยเอาสังเกตดูนะครับต้นนี้นะครับดอกสีชมพูผมเนี่ยกว่าจะบานได้นะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยกว่ามันจะบานได้เนี่ยมันต้องใช้เวลามันไม่ค่อยชัดเนาะใช้เวลานะครับเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นกลีบซ้อนนะเนาะนะครับแต่ก็ดอกตูมก็กำลังจะออกอีกนะครับเนี่ย นะ ต้นนี้สีชมพูนะครับผม นะฮะ ไอ้นี่แดงเหมือนกันแล้วครับเนี่ย แดงรวมทรัพย์เหลือเยอะอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกจะอุดหนุนไปสักต้นก็ไม่ว่านะครับมันมันเยอะนะครับแดงรวมทรัพย์เนี่ยนี่แล้วก็แดงรวมทรัพย์ต้นนี้โคตรใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับเนี่ยเอาใหญ่เทียบกับมือผมนะครับอ่ะ เราจะไม่เห็นเนี่ยนะครับ เกือบเต็มกระถางกระถางแปดนิ้วเนี่ยเกือบเต็มเลยนะครับเนี่ยนะครับโคตรใหญ่มากเนี่ยได้สามสามก้านเลยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ไปเพื่อนๆก็ตัดตัดตัดทดนะครับออกมาเป็นพุ่มคราวนี้แตกโอ้โหนะครับบานเต็มเลยนะครับ นะฮะต้นไม้มงคลนะครับ อันนี้ก็ดอก <coughs> ดอกสีชมพูน่าจะเหมือนกับดอกที่รีวิวให้ให้ดูเมื่อกี้นะครับ นะ ดอกนี่ กลีบแดงนะครับข้างในสีขาวนะครับ เนี่ยแบบนี้กระถางเจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อนนะครับสี่นิ้วเออหกนิ้วนะครับเนี่ยเจ็ดสิบบาทนะครับ เนี่ยเจ็ดสิบบาทนะครับ ได้แบบนี้นะครับ ฮะ ส่วนกระถางแปดนิ้ว อ่ะ ผมบอกราคาเลยแล้วกันนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ พวกโขดสวยๆอย่างนี้นะครับโขดสวยๆอย่างนี้นะครับ ผมขาย ร้อยสามสิบนะครับเพื่อนๆร้อยสามสิบบาทนะครับเนี่ย ต้นสีเหลืองนี่ครับกำลังกำลังจะออกดอกนะครับผมขายร้อยสามสิบบาทนะครับ นะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด ไลน์เข้ามาดีกว่าครับแล้วก็โทรเข้ามานะครับถ้าโทรเข้ามานี่ผมก็ไม่มั่นใจว่า จะส่งรูปให้ดูถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าทางที่ดีก็ไลน์ดีกว่านะครับนะฮะมันจะได้สะดวกในการติดต่อนะครับผม สีเหลืองต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ดูนะครับอันนี้ผมเอาปูนแดงทาไว้นะครับเพราะว่า ผมตัดกิ่งมันจะมีกิ่งที่ออกมานะครับออกมาจากลำต้นแท้ของมันนะครับผมจะต้องตัดออกนะครับต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับนะฮะ กระถางสิบสองนิ้วนะครับกระถางสิบสองนิ้วโขดนี่ดูครับ นะครับเต็มเลยนะครับแล้วอยู่ข้างล่างอีกนะครับ นะอยู่ข้างล่างอีกเกือบเลยครึ่งกระถางนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยต้นนี้นะครับเหลืองแต่มีคนจองแล้วครับ ไอ้ดอกสีเหลืองนี่นะครับ มันจะ เนี่ยนะครับ มันเริ่มมันเริ่มบานเนี่ยเยอะนะครับแต่มันมันมันจะเหลืองแบบ ยังไงครับถ้ามองไกลๆเนี่ยจะเจอจรัสมากเลยนะครับนะฮะ อันนี้ก็ดอกชมพู ผมก็กะว่าตอนแรกผมกะว่าจะขายนะครับเพื่อนๆแต่พอมาดูนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันมีแผลนะครับผมก็ไม่ขายนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกใส่นะครับมีแผลแล้วผมก็ทำการรักษาแล้วจะหายละไม่ใช่เมื่อคืนนะครับมันตกใส่หลายวันแล้วล่ะครับนะผมก็ทำการรักษาเนี่ยจะหายแล้วนะครับจะหายดีแล้วผมก็เลยเอาปูนแดงทาไว้กันกันกันฝนนะครับเมื่อคืนก็ฝนก็ตกใส่นะครับปูนแดงมันก็ อ่าออกมานะครับแต่มันไม่เป็นไรแล้วล่ะครับแต่ว่าผมกลัวไปอยู่กับเพื่อนๆแล้วมันจะมีปัญหาผมเลยไม่ขายนะครับ เอาละครับหลังจากนี้ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับว่าใครใครสนใจดอกไหนแบบไหนนะครับก็อย่าลืมโทรมานะครับหรือว่าไลน์มาเข้ามาก็ได้นะครับนี่นะครับก็ต้นไม้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับส่วนไอ้ที่ผมไม่ได้ขายผมก็เก็บไว้เป็นกิ่งพันธุ์นะครับ โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับทางไลน์ก็ B A K H T H O N G นะครับ ไอ ดี Line นะครับผมส่วนเบอร์โทรนะครับก็ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับผมไลน์มานะครับนะถ้าต้องการ เพื่อนๆอยาก ต้องการต้นไหนก็ไลน์มาเลยนะครับนะฮะหรือก็โทรมานะครับผมขอบคุณมากครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยนะครับ นะฮะ ที่รับชมคลิปจนจบครับผมสวัสดีครับ